เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าหูฟังที่เป็นกลุ่ม True Wireless แบบ Lifestyle กับ Audiophile เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้กันว่ามันมีอะไรที่แบบแตกต่างกันบ้างแล้วสังเกตยังไงนะครับแล้วจะเลือกแบบไหนดีเดี๋ยวมาชมในคลิปนี้เลยครับ ท้าความอย่างนี้ก่อนละกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่เคยใช้งานในกลุ่มของทั้งสองอย่างนี้มาก่อนนะครับหรือว่ากำลังสงสัยอยู่เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในกลุ่มของ Audiophile กับ Lifestyle เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคของหูฟังที่แบบมีสายละนะครับในสมัยที่เป็นหูฟังมีสายที่มันบูมๆเนี่ยนะครับก็คืออาจจะมีตัวพวกไมค์หรือว่ามีพวกปุ่มกด control ต่างๆมาให้นะครับแต่ว่าในกลุ่มที่เป็นเน้นฟังเพลงแบบจริงจังเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันดีว่าเราจะไม่ใช้ในเรื่องของตัวไมโครโฟนนะเพราะว่ามันอาจจะมีผลในเรื่องของตัวเสียงด้วยนั่นเองนะครับแต่ทีนี้พอมาเป็นยุคที่เป็นหูฟังแบบไร้สายหรือพวก True Wireless ที่แบบยุครุ่งเรืองณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนแล้วก็อยากจะได้เรื่องของการตัดเสียงรบกวนดีๆใช่ไหมฮะรวมไปถึงบางทีแบบเราต้องการคุยโทรศัพท์เงี้ยมีคนโทรเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องการไมโครโฟนที่ตัดเสียงรบกวนได้ด้วยแล้วก็เป็นไมโครโฟนที่รับเสียงพูดเราไปได้ดีด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบในเรื่องของความเป็นไลฟ์สไตล์ชอบของฟีเจอร์ที่มันใช้งานได้จริงอะไรแบบนี้นะครับแต่ในกลุ่มของคนที่เน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงอย่าง Audiophile เนี่ยจะโฟกัสไปที่เรื่องของ detail นะครับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับความกว้างเรื่องของมิติเรื่องของความสะอาดของเนื้อเสียงต่างๆพวกนี้ซะมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งที่พูดมานี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าหูฟังที่เป็นแบบไลฟ์สไตล์เสียงจะไม่ดีนะครับหรือไม่ได้หมายความว่าหูฟังที่เป็น audiophile เนี่ยนะครับมันจะแบบไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรมาให้เลยนะครับอย่างในกลุ่มที่เป็นไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับมันก็มีหูฟังที่แบบเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงดีๆด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น Sennheiser นะครับ Momentum สามนะครับรวมไปถึงตัว Sony ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark โฟร์ นะครับหรือจะเป็นตัว Devialet Gemini เองก็ตามนะครับในทางฝั่งของ Audiophile เนี่ยนะครับตัวที่แบบเน้นเสียงดีๆแล้วก็มีฟีเจอร์มาให้ด้วยก็อย่างล่าสุดก็คือตัว Final Audio แซด อี แปดพัน นั่นเองนะครับรวมไปถึงตัวที่เป็น Noble Falcon นะครับหรือ Campfire Audio Orbit นั่นเองซึ่งถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับในกลุ่มที่เน้นในเรื่องของเสียงตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังมีไมโครโฟนมาให้นะเขาก็ยังมีในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันมาให้ปรับนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบมีลูกเล่นเยอะหรือว่าไมค์เทพๆเหมือนกับทางฝั่งของตัวไลฟ์สไตล์นั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับต้องลองตัดสินใจดูว่าสิ่งที่เราต้องการจะซื้อมาใช้นั้นนะครับเราอยากจะใช้ในเรื่องอะไรในด้านไหนบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากเอามาคุยโทรศัพท์ชัดๆนะครับเราอยากเอามาเน้นในเรื่องของแบบตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับรวมถึงการฟังเพลงทั่วไปใช้งานปกติหรือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทางกลุ่ม Audiophile เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเลือกทางกลุ่มที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ซะมากกว่านะครับส่วนในกลุ่มของทาง Audiophile เองเนี่ยนะครับก็มีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนะครับใครที่รู้สึกว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของไมโครโฟนนะครับไม่ได้เน้นตัดเสียงหรือเล่นเกมนะครับก็ มาทดลองตัวที่เป็นกลุ่มของ Audiophile ต่างๆได้นะครับแต่ถ้าใครนะครับที่แบบเอ้ยยังตัดสินใจไม่ได้อยากแวะเข้ามาทดลองด้วยตัวเองดูก่อนนะครับว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้านมั่นคงของเราทุกสาขานะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาต้องการที่จะสั่งซื้อผ่านช่องทาง online ก็ได้เช่นเดิมนะครับนี่ดู detail ด้านข้างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำกันเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อคลายข้อสงสัยให้กับทุกท่านนะครับที่สอบถามกันเข้ามาเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีแบบไม่แน่ใจว่าเราชอบหูฟังในกลุ่มของ True Wireless แบบ Lifestyle หรือ Audiophile นะคลิปนี้ก็น่าจะพอช่วยเหลือทุกท่านได้บ้างนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ